วันนี้มีนายจ้างนิรนามวานให้นายพรานอย่างเรามากำจัดหมีที่เหมืองหิมะขาว โดยเขาเล่าว่าหมีขาวพวกนี้มันทำอันตรายต่อชาวบ้านแถวนั้น ทุกคนจึงอยากจะกำจัดมันให้หมดไป แต่ว่างานนี้มันก็ไม่ใช่ง่าย ๆ เลยครับ เพราะในระหว่างภารกิจเนี่ยเพื่อนของเราคนหนึ่งถูกยิงจนเสียชีวิต ส่วนอีกคนบาดเจ็บสาหัส ในสถานการณ์ที่มีทั้งหมีขาวและศัตรูไม่ทราบตำแหน่งทำให้ผมเกือบเอาชีวิตไม่รอด แต่สุดท้ายเราก็หาศัตรูจนเจอและกำจัดมันไปได้ เมื่อสืบลึกลงไปทำให้รู้ว่ามันคือคนที่นายจ้างนิรนามส่งมา ภารกิจคือให้กำจัดเราทันทีหลังออกมาจากเหมือง เพื่อปกปิดความลับว่าที่นี่คือเหมืองทองคำที่มีหมีชุกชุม เราที่รู้ความจริงได้ขับรถหนีทันทีเพราะรู้ว่ามันคงไม่จบแค่นี้แน่ๆ ซึ่งพวกเราได้ซ่อนตัวอยู่สักพัก แต่ว่าก็มีนักล่าค่าหัวโผล่มาล่าเราจนได้ครับ แม้ว่าเราจะสังหารไปคนหนึ่งแต่ว่าจำนวนของมันก็ไม่ลดลงไปเลย ซึ่งจากที่ดูเนี่ยพวกมันก็คงถูกนายจ้างคนนั้นหลอกใช้เหมือนกัน ตัวผมที่ตกอยู่ในความสิ้นหวังได้สละชีพเพื่อเพื่อนที่เหลือทว่าสุดท้ายเราก็ตายห่ากันหมดอยู่ดี